เรื่องมีอยู่ว่าเด็กหญิงจัสมินเกิดที่สวีเดน แล้วก็กีฬาที่สวีเดนส่วนใหญ่ที่คนก็จะเล่นสกีกันนะคะ เมื่อฤดูกาลหิมะก็จะต้องเล่นสกีพ่อกับแม่ก็เลยพามาซื้อใหม่เลยค่ะ ร้านนี้คืออินเตอร์สปอร์ตนะคะ มีทุกอย่างมาดูด้านในกันค่ะทุกคน
ของมันต้องมี
Inte som de har någon sån där.
Pappa, titta jag hittar. Där.
ฮิตาโรส รู้ไหมว่าหาอะไร เขาบอกว่าฉันเจออันนี้ เธอชอบสีชมพู
เด็กหญิงสีชมพูอะไรอะไรก็ต้องสีชมพูไว้ก่อนเหมือนใครก็ไม่รู้
มาซื้ออะไรคะวันนี้ ซื้อที่ไปเล่นสกีใช่ไหมคะ
Mm.
อืม
Läskig.
อ๋อ
Gud vad nog en rosa höning.
เกินไปแต่ว่าอิเดซัม
Nej, men. Jag ska bättre ta på.
อืม
Så, 17,5. 28.
ค่ะก็ ไม่เบาเท่าไหร่นะ
Nej, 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 Jolin, Jolin. Inte röra. Ställ den där bak.
Köper inga utan vi tar stavarna istället.
Jajamän, tack så mycket. Vi tar ur dem lite. Åh,
Jasmin, ta ur foten. Lyft ur foten.
Jag lånar den. Så. Ja, nu ska vi se.
จุลินบึ้มบึ้มบึ้มของมันต้องมีของมันต้องมี
Men jag kan på mamma.
เดี๋ยวมันใส่พอดีเหรอลูกจัสมิน
Mm?
ดีไหม
Mm.
เกือบแปดร้อย อันนี้พันห้าจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้าน ของมันต้องมีของมันต้องมี professional บ่เคยเล่นจักเทื่อเป็นการจะเล่นครั้งแรกนะคะป๊าป๊าพามาซื้อเลย ซื้อใหม่เลย ที่นี่จัสมินจะไปเล่นสกี
เมื่อซื้อแล้วก็จะต้องเล่นนะคะ พ่อจ๋าก็พามุ่งหน้าไปบ้านซัมเมอร์เลยจ้า
ทำการเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็จะเริ่มการสกีครั้งแรกของพี่จัสมิน อ่ะอันนี้ไม่ค้ำถือเอา <laughs> แล้วก็อันนี้ให้ป๊าป๊ามา เพิ่งแกะ ว้าวป๊าป๊าห่อออกโซยาสมิน โอ้โห โอ้โห พ่อกับลูกจะไปสกีกัน ทำการเปลี่ยนรองเท้า คุณพ่อต้องใส่รองเท้าเล่นสกีนะคะ จะต้องมีรองเท้าเฉพาะอีก มากมายหลายอย่าง รองเท้านี่มีทุกฤดูกาล ทุกกีฬากับคนละแบบอีก
Julien.
สนุกสนานขายรองเท้าประเทศนี้อ่าใส่ยากอีก
และการใส่รองเท้ารู้สึกว่าจะใส่ยากพอสมควรค่ะทุกคน และก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องจัสมินนะคะป๊าป๊าก็มีความพยายามมากอยากให้ลูกเล่น พาไปซื้อใหม่แล้วก็พามาเล่นทันทีเลยค่ะ
Första gången ครั้งแรกของน้อง <laughs> ยืนดีๆเด้อ
Akta nu.
ยืนดีๆนะลูก
Jolin, akta dig därifrån så inte du får någon stav i huvudet.
เอออย่าไปใกล้พี่นะพี่จุน้องจุลีนะป๊าป๊านะคะกับลูกกำลังใส่รองเท้า พร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้ว
Här nu Jasmin, du kan gå bara så här.
ดูดูพออ่ายกขาขึ้นก็ได้ ถ้าจะเลี้ยวให้ยกขาขึ้นนะ
Flytta stavarna.
การเล่นครั้งแรกก็ต้องมีประสบการณ์บ้างค่ะทุกคน น้องก็ล้มบ้างลุกบ้างนะคะ มีความพยายามมาก
เดินช้าๆเออเดินมาเลย โอ้เก่งเก่งเก่งมามา
Kom, pappa håller i dig.
Träna kom
Så, ta balans där.
Så
Ja.
ครั้งแรก
Var försiktigt. Upp, upp, upp. Nej, vänta Jasmin, inte så långt fram. Så.
อันนี้ต้องจับใกล้ๆตัวเองหนูต้องค้ำไว้กลัวแบบว่าเหมือนกลัวตัวเองล้มอะลูก
Så, vänta. Så.
อืม โอ้โอ้ Flytta
Så, är det att gå bara först.
flytta lite
Så åker vi sen. Oj, försiktigt. Lyft på den foten.
เออ เอาขาออก
Oj, så, ingen fara. Gör försiktigt, pappa går bakom här. Mm. Pappa är med här. Så att det...
Jag kan göra.
Ja.
Ja fin
Så.
มามา
Vänta, vänta, vänta Jasmin, vänta.
ไม่ไปไม่ไม่ไม่เดินเร็วนะ ลูก
Så, inte så långt ut. Ha dem lite närmare så.
อืม ที่ ค้ำเนี่ยเอาไว้ใกล้ๆตัวตัวเอง
Så har du balans. Försiktigt där. Så mjuk i höfterna och knäna Jasmin. Mm.
ต้องทำ เข่าแข็งๆนะคะ
Så, gå där.
เออ เดินช้าๆ เดินช้าๆ
Försiktigt, sakta.
so
Jag kan.
Mm.
อ่า come
Fortsätt du, pappa är med här bakom. Mm. Mm. Oj.
หนูหนูค่อยๆ ขยับขาเหมือนหนูเดินน่ะลูก
Ja, du får inte luta.
ป๊าป๊าอยู่ใกล้ๆ ไม่เป็นไรค่ะ
Ingen fara. Så, så kör. Mm. Jag är här bakom.
สู้สู้
Ja. Kom ihåg, luta inte bakåt om du börjar tappa balansen, för då ramlar du. Så.
อ่าเดิน
Då är det bättre att böja lite på knäna. Vänta, böj lite på knäna får pappa se om du kan hålla balansen. Böj på knäna, böj på knäna, stå still. Böj på knäna får pappa se.
เอาขาย่อสักหน่อย สู้
Luta kroppen fram, huvudet framåt, huvudet framåt. Så.
Ja, så. Nu.
สู้สู้ เดินเหมือนแพนกวินแล้วเร็วโอ้โห โอ้โห เก่งละ โอ้ เก่งแล้วน่ะ โอ้ ได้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 
Inte så långt ut med staven där. Så, så träna på det.
ส่วนน้องจัสมินนั่งแล้วค่ะ
Hur man gör då?
ณบ้านซัมเมอร์อ่า
Bromsa.
เข้า
Ja, om man åker ner för eller går för fort, då gör man så här med fötterna. Så skidorna åker så här, då plogar man helt. Oj!
Ja, hon kan. Så.
Oh. Ha.
อะเดินมาเดินมาเดินมา
Leaping.
อะเดินมาเร็วโอ้เก่งแล้วเนี่ย โซ โซ
Jag kan titta pappa gör när han bara använder armarna. Då måste man böja ner rumpan så här.
ดูป๊าป๊าทำ โอ้โห เก่งจังเลย <laughs> ว้าวฮะ <laughs> โซ่อะดูป๊าป๊าทำอะหนูหนูค่อยๆเดินก่อนแล้วค่อยทำเหมือนพ่อ โอ้โห โอ้โห
Leaping.
อะเดินมาเลย โอ้โห โอ้โหป๊าป๊ามาอย่างรวดเร็ว โอ้โห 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 Ja, duktig Jasmin. Där, där. Titta pappa gör. Ja, Jasmin gör det. Wow. <laughs> โอ้โห โอ้โห
Får träna på balansen.
Ja, duktig Jasmin.
Oh, oh, oh.
Ha inte stavarna så långt fram. Jag tror pappa har sina mer bakom fötterna så här.
Mm.
Då kan du inte åka bakåt. Ja,
Okej.
ja träna där.
Sådär.
Ja, så.
Pappa sådär.
Ja, nästa. Klara, färdiga. Go!
Nej, เดี๋ยวป๊าป๊าเข้ามาที่แต่
Titta hur pappa bromsar här så.
อืม
Det var isigt.
เนาะมันเป็นน้ำแข็ง อะเดินสิ
Och det får du träna på sen.
อะเดินให้ป๊าป๊าดูสิเมื่อกี้หนูเดินได้ อะเดินค่ะ Go ยาซิน Visa ป๊าป๊าดูค่ะ
Ja, åk åt andra hållet istället.
Titta här, pappa gör. Nej, Jasmin. Lyft den foten så skidorna är raka. Mm. Den foten, lyft den.
เอามาใกล้ๆกันลูก เอามาใกล้ๆกันก่อน
Den är före pappa.
โอ้ คอมตินซ้ำมันวะ
Oh. Oj.
วะ
Ja, sakta Jasmin, gå sakta. Träna balans. Oj.
คอมตินซ้ำมา
Så, sakta. Mm. Oh, sakta, luta lite framåt.
ยาจุลีน คำออกโซ
Jasmin, luta framåt lite på stavarna så stavarna åker ner i snön så sitter de fast bättre.
อามา
Så.
ไปแล้วแหละจุลินตามก้นไปแล้วนะ
Jag bara sola snö.
Ja, hon kan. Så.
บันทึกครั้งแรกการเล่นสกีของน้องจัสมินนะคะ ก็มาเล่นที่บ้านซัมเมอร์นะคะป๊าป๊าก็เป็นคนสอนครูคนแรกในการเล่นสกีของน้องจัสมิน ครั้งแรกก็จะล้มลุกคลุกคลานหน่อยเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็จะเก่งค่ะ